หมดแล้วเนี่ย
ขึ้นมานี่แล้ว
ชัดแล้ว
ขึ้นมานี่แล้ว
รับประดักรับชัดไหมรับประดักไหม รับประดักในที่แถว
รับประดักใครมีรับประดัก F
ในที่รับประดักรับชัดไหม
โอ้ อันนี้คือนี่เราแค่ใช้สายอากาศนี่เองนะ
ใช้เสา
ถ้าใช้เสาใหญ่ๆจะใหญ่กว่านั้นอีก
รับประดักประดัก คุณจะเกล
นี่ถ้าใครมีไมค์เอาไมค์มาจ่อเลยเลย ถึงไหม
มาเลเซียมาเลเซีย
สายไม่ถึง
ซ่อมอยู่
นี่ก็ได้ยิน
เขาบอกว่าที่มาเลเซียสัญญาณเอ็ม ซี เข้าไปจะดีมาก
โอ้มี emitter แล้วเว้ย
เพราะยังก็ยังอยู่ตื้นกับมาเลเซียก็ยังอยู่ตื้น
ชัดมากชัดมากรับประดักรับได้
ปกติความแรงสัญญาณมันจะอยู่ข้างมุมนี้ครับเห็นไหมครับหมายถึงว่าความแรงสัญญาณเยอะเลยฮะ
สัญญาณมาแรงมาก
อ่า
อันนี้ไม่ค่อยมี เอส เอส สามเม็ดเลยอ่ะ
นี่จริงๆแล้วเราฟังได้ทุกวันเลยนะ
ไม่
เป็นบางวันที่ผ่านใช่ไหม
อ๋อ
เมื่อกี้เด็กมาเลยถามว่าเขาอยู่ข้างบนนั้นเขาเขาทำอะไรยังไงบ้างอ่ะใช้ชีวิตอยู่
บางวันนี้นี่คือเป็นเป็นภารกิจเฉพาะ ปกติเนี่ยเวลาเนี้ยคือต้องต้องเราก็ต้องบวกเก็บเวลาของเขาเขาจะมีงานประจำของเขา
กำลังกายออกกำลังกาย
ใช่เขาไม่ได้อยู่บนเขามีงานเยอะ
นี่เราก็ต้องรู้คิวติดต่อ
ใช่ เพราะปกติที่เราเล่นเล่นกันเนี่ยมันหมายความว่าโยนหินถามทางอะครับ ถ้าเราไม่มีการนัดหมายไม่มีอะไรคือก็จะเงียบ เพราะว่า เพราะว่าพวกเขาก็ไม่ได้เป็นนักวิทยุสมัครเล่นโดยตรงแต่ว่าที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาเป็นนักวิทยุสมัครเล่นโดยตรงเขาขึ้นไปเล่นอย่างเดียว งานอื่นอย่างนึงอย่างกิจกรรมอย่างอื่นก็จะทำน้อย แต่ว่าเหมือนคราวนี้มันเป็นการนัดหมายล่วงหน้า
เป๊ะๆเลยนะ เอ๊ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรารู้เลยนะว่ามันตอนนี้มันผ่านฟากฟ้าหาดใหญ่เนี่ย
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้ที่ชัดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ลงต่ำแล้วอ่อนแล้วต้องใช้ยากี่อย่างเดียว